กราบสวัสดีพี่พี่ชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิว อีโว โคร์ว นะครับทางเซิร์ฟเกาหลีนั่นเองนะ ก็ มารีวิวในเซิร์ฟเกาหลีกันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับ Request นะครับที่พี่ๆหลายๆท่านได้ร้องขอกันมานะครับ ซึ่ง อีโว โคร์ว เนี่ยก็เป็นการ์ดที่ ต่อจาก meta ของสายพื้นที่เอฟเฟกเลยนะครับอ่ะขออภัยด้วยนะครับ ก็คือเป็นการ์ดที่เอามาแก้ทางพวกสายพื้นที่เอฟเฟกเก่งๆ หลายๆตัวเลยนะครับ สกิลเนี่ยจะมีความโกงความเก่งในตัวเลยมากๆนะครับสำหรับ อีโว โคร์ว คือถ้าเทียบกับว่ามันครอง meta นานไหมนะครับ ก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างนานมากๆเลยนะครับสำหรับโครนั่นเองนะ เดี๋ยวยังไงผมจะพาพี่ๆมาทำความรู้จักแต่ละสกิลนะครับอย่างคร่าวๆก็แล้วกัน ซึ่ง ถือว่าเป็นเจาะลึกไหมก็ไม่ถือว่าเป็นเจาะลึกก็แล้วกันนะครับ ก็คือจะ บอกแค่สกิลที่มันไม่มีในไทยนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นการ์ดที่อีกนานเลยนะครับ อย่างต่ำเนี่ยถ้าจะเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ย ผมให้มากสุดเลยเร็วสุดเนี่ยคือหนึ่งปีเลยนะครับสำหรับ อีโว โคร์ว นั่นเองนะครับ ซึ่งเรามาทำความรู้จักกับสกิลที่หนึ่งของ อีโว โคร์ว กันเลยดีกว่านะครับ เมื่อมาถึงหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันนะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัญเชิญอีกานะ แล้วก็โอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกเลิกสกิลหุ่นไล่กาของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับ สกิลที่สองนะ เมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังเนี่ยมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะย้ายกลับไปยังตำแหน่งที่ยืนนะ บวกเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสกิลนะครับที่เด็ดเลยนั่นก็คือโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ป้องกันขโมย marble นะครับ ในที่นี้เนี่ยสามารถป้องกันได้จากสกิลขโมย marble จากพื้นที่เอฟเฟกต์นะครับ การขโมย marble จากสกิลอัญเชิญนะครับในภายภาคหน้านะ การขโมย marble ด้วยการสลาย marble นั่นเองนะครับ และอีกหนึ่งความสามารถของสกิล อีโว นะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาถึงพื้นที่ของฉันนะครับ เก็บค่าผ่านทางเพิ่ม สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากว่ามาถึงพื้นที่ที่ล็อกเมืองคูณนะครับ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะเพิกเฉยต่อสกิลยกเว้นค่าผ่านทางของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะขออธิบายเพิ่มเติมในส่วนของสกิลอีกาของโครนั่นเองนะครับ อีกาเนี่ยจะถูกอัญเชิญออกมาในพื้นที่ที่เราเลือกนะครับ แล้วก็สร้างแลนด์มาร์คและเพิ่มตัวคูณ สี่ เท่านะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าอีกาเนี่ยมันถูกอัญเชิญออกมานะครับ มันจะทำการลบพื้นที่เอฟเฟกต์การติดตั้งแล้วก็สกิลอัญเชิญทั้งหมดภายในแถวของฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะ เป็นจุดเด่นเลยนะครับ เอกลักษณ์ของอีกาของโครนั่นเองนะ ซึ่งอีกานะครับจะทำการสลาย marble ฝั่งตรงข้ามนะครับให้กลายเป็นศูนย์นะ และอัญเชิญเคลื่อนย้ายผู้เล่นทั้งหมดภายในแถวเนี่ยยกเว้นตัวเราเองนะครับ ไปยังตำแหน่งของอีกานะครับ โอเคเนาะ อันนี้พอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวยังไงผมจะไปอธิบาย combo อีกทีนึงนะครับว่ามันทำงานยังไงนะ ซึ่งอีกาเนี่ยมันมีสกิลอัญเชิญเคลื่อนย้ายถูกไหม สกิลอัญเชิญเคลื่อนย้ายเนี่ยถือได้ว่าเป็นสกิลทีเด็ดของโครเลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นสกิลที่ทำให้ การป้องกันนะครับที่มันเป็น meta มาอย่างยาวนานเนี่ย ตก meta กันไประนาวเลยนะครับ ก็คือต่อให้มีเนี่ยก็เหมือนไม่มีนะครับ คือไปพกหมวกอย่างอื่นจะดีกว่าอีกนะครับอืมพวกหมวกไทเทเนียมนะครับ หมวกอาร์คิวอย่างเงี้ย ไม่มีผลกับสกิลอัญเชิญเคลื่อนย้ายนะครับ เนื่องจากสกิลอัญเชิญเคลื่อนย้ายนี้นะครับ ไม่สามารถป้องกันได้ด้วยสกิลป้องกันบังคับย้ายนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ แล้วมันมีสกิลอะไรป้องกันได้อีกล่ะนะครับ สิ่งเดียวที่จะป้องกันสกิลอัญเชิญเคลื่อนย้ายของอีกาของโครได้เลยนะครับ นั่นก็คือโล่แล้วก็โล่ซูเปอร์เท่านั้นนะครับ แต่นะครับเราต้องมีโล่ที่ชาร์จครบสองขั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามีขั้นเดียวเนี่ยก็ยังสามารถถูกโจมตีด้วยสกิลอัญเชิญเคลื่อนย้ายของโครอยู่นั่นเองนะครับ ขั้นเดียวเนี่ยมันถูกโจมตีได้ไงก็คือ ถ้าเกิดว่าเรามีโล่ขั้นเดียวนะครับ โล่ขั้นเดียวนี้เนี่ยมันจะไปป้องกันสกิลสลายมาเบิลของอีกานะครับ แต่จะไม่ป้องกันสกิลอัญเชิญเคลื่อนย้ายนะครับ ต่อให้เราใส่หมวกไทเทเนียมไปหรือหมวกอาร์คชิลเนี่ย คือยังไงก็ไม่มีทางแสดงผลแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่สามารถป้องกันได้ด้วยสกิลอัญเชิญเคลื่อนย้ายตัวของอีกานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีโล่สองขั้นนะครับ เราจะสามารถป้องกันได้ทั้งสกิลสลายมาเบิลของอีกา แล้วก็สกิลอัญเชิญเคลื่อนย้ายของอีกานั่นเองนะครับ ก็ทีนี้แหละนะครับ meta ของการยกเว้นค่าผ่านทางนะครับ ก็จะเข้าสู่ เซิร์ฟตัวนี้เลยนะครับ เซิร์ฟเกาหลีเลยของโครนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าไทยไปเนี่ยก็แนะนำว่าให้มองหาจี้ที่มีสกิล ยกเว้นค่าผ่านทางดีๆนะครับ แต่ว่า ก็อาจจะอันตรายหน่อยนะครับ ถ้าหากว่าไปเจอกับโครที่มีล็อกเมืองนะครับ แล้วเขาทำ combo ให้เรียกอีกาเนี่ยไปยังโดนตัวของล็อกเมืองคูณนะครับ มันก็จะทำให้พวกสกิลยกเลิกค่าผ่านทางเนี้ยนะครับ ยกเว้นค่าผ่านทางไม่แสดงผลได้นั่นเองนะครับก็มาเจอกับการ์ดที่เหมาะแก่การรีวิว
คลิปนี้เราก็
อีโว โคร์ มากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ Evo Death นะครับ ก็ Death เนี่ยเดี๋ยวไงผมจะจับทำคลิปแยกอีกทีให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับ ก็อธิบายคร่าวๆว่า Death เนี่ยมีสกิลพื้นที่ทะเลเพลิงนะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็คือจะสร้างในทุกพื้นที่นะครับ พื้นที่หัวมุมพื้นที่พิเศษนะครับ ปกคลุมได้หมดเลยนะครับ ก็จัดว่าเป็นพื้นที่เอฟเฟกต์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่โครสามารถลบทิ้งได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ อืม มาลุ้นกัน อ่ะ อันนี้เป็นสกิลแปลนโดดในตัวของโครนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อีกาไม่ติดนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไงเราไปลุ้นตกแลนด์มาร์คแล้วก็อัญเชิญอีกาได้นะครับ ตกแลนด์มาร์ค อ่ะ ติดแล้วนะครับ พอเราสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกแลนด์มาร์คเนี่ยสามารถเลือกอัญเชิญเคลื่อนย้ายนะครับ ในทุกพื้นที่เลยนะครับ ยกเว้นพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะ พื้นที่ว่างนะครับ สร้างได้หมด พอเลือกแล้วนะครับ มันจะทำการลบนะครับ อ่ะ เห็นไหม หายหมดเลยนะครับ ทั้งกระดานเลยนะครับ เมื่อกี้นะ อืม ก็คือพออัญเชิญอีกาแล้วนะครับ จะทำการสร้างแลนด์มาร์คแล้วก็เพิ่มตัวคูณสี่เท่ารวมถึงนะครับ ลบพื้นที่นะครับ พื้นที่เอฟเฟกต์ สกิลอัญเชิญ แล้วก็ เอ่อ พวกสกิล ติดตั้งภายในแถวได้นะครับอ่าอันนี้ผมจะโจมตีเดสนะครับเดสมีโล่ขั้นเดียวนะครับไม่สามารถป้องกันการอัญเชิญของโครได้นะครับจะป้องกันแค่สลาย marble นะครับแต่จะไม่ป้องกัน การอัญเชิญเคลื่อนย้ายของอีกาของโครนะครับอ่าจะโดนโจมตีแบบนี้นะครับแล้วก็ combo ขังฟองสบู่ตายเลยนะครับเห็นไหมโหดนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว อีโว โคร์ แบบหอมปากหอมคอนะครับก็จะให้เห็นได้แล้วนะครับว่าโครเนี่ยมี skill ที่ โอ พี มากๆต่อพวกสายพื้นที่เอฟเฟกต์นะครับพวก skill อัญเชิญนะครับหรือว่าพวกที่มี skill ติดตั้งภายในแถวเก่งๆอย่างเงี้ยนะครับโครสามารถจัดการได้หมดจบในตัวเดียวเลยนะครับอีกทั้งมี skill อัญเชิญเคลื่อนย้ายที่แสนจะขี้โกงนะครับที่แบบไม่สามารถป้องกันได้ด้วยพวก skill หมวกไทเทเนียมหมวกอาร์คิวอย่างเงี้ยหรือว่าพวกหมวกที่มี skill บังคับย้ายหรือว่าพวกที่มี skill ป้องกันบังคับย้ายนะครับไร้ผลกับ skill อัญเชิญเคลื่อนย้ายอีกาของโครทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้คือป้องกันได้ด้วยโล่นะครับก็คือจริงๆแล้วอ่ะโคมันก็ทอยเบิ้ลอยู่แล้วนะครับในตานั้นนะถ้าเกิดว่าเราทอยดีๆนะครับสามารถโจมตีฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้ตายได้เลยนะครับภายในหนึ่ง turn นะครับก็ถือว่าเป็นการ์ดสายล้มอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่ ควรค่าแก่การมีใน ไอ ดี มากๆเลยนะครับเนื่องจากว่า มันเป็นการ์ดที่เล่นได้ระยะยาวนะครับคือโครเนี่ยถือว่าเป็นการ์ดที่ครอง meta ในเซิร์ฟเกาหลีได้หลายๆเดือนเลยนะครับถัดจากเดทก็จะเป็นโครนะครับโครก็ออกมาแก้ทางเดทอีกทีแต่ว่าสองตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเฉือนกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไงไว้ทำคลิปเดทอีกทีก็แล้วกันนะครับตอนนี้ พี่หล่อเหลาโครเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่รอคอยพี่ๆหลายๆท่านที่ request กันเข้ามานั่นเองนะครับ combo นะครับก็อธิบายอีกทีก็คือพอ skill อัญเชิญอีกาติดนะครับเราก็สามารถเลือกพื้นที่ว่างก็ได้นะครับหรือว่า landmark หรือว่าอาคารของตัวเองเนี่ยในการอัญเชิญอีกาออกมานะครับขออภัย พออัญเชิญอีกาออกมาแล้วนะครับก็จะทำการเพิ่มค่าผ่านทางนะครับสี่เท่าพร้อมทั้งนะครับสลาย marble ฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นศูนย์ ต่อจากนั้นเนี่ยก็จะอัญเชิญนะครับเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ที่อัญเชิญอีกาออกมานั่นเองนะครับย้ำนะครับว่าทุกครั้งที่อีกาถูกอัญเชิญออกมาจุดนั้นนะครับจะเป็น landmark แน่นอนนะครับไม่มีทางที่จะเป็นพื้นที่ tourism หรือว่าอาคารได้นะครับก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ย ทำได้มากสุดแค่จ่ายค่าผ่านทางหรือว่ายกเว้นค่าผ่านทางจากเราได้นะครับหรือว่าจะทาสีจาก landmark ของเราก็ยังได้เช่นกันนะครับแต่ว่า ก็จะมี marble ในการทาสีหรือเปล่าก็อีกทีหนึ่งนะครับรวมถึงถ้าเกิดว่าจะยกเว้นค่าผ่านทางก็ต้องคิดเยอะๆนะครับเพราะว่าโครที่เล่นเก่งๆเนี่ยเล่นช่ำๆนะครับเขาจะ combo ในการ อัญเชิญเนี่ยฝ่ายตรงข้ามนะครับมาตกยังพื้นที่ที่ล็อกเมืองค่าผ่านทางนะครับพอตกไปยังพื้นที่ล็อกเมืองค่าผ่านทางแล้วนะครับก็จะทำให้พวก skill ยกเลิกค่าผ่านทางเนี่ยหรือว่ายกเว้นค่าผ่านทางไม่สามารถแสดงผลได้นะครับเนื่องจากว่าเป็น skill อีโว ของโครนั่นเองนะแล้วก็บวกกับ skill เมืองแพงนะครับอันนี้ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สกิล Evo ของโครก็ทำให้นึกถึงหมีโจรสลัดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็คือสกิลเดียวกันเลยนะครับ สกิลของโครไม่มีอะไรมากเลยนะครับ นอกจากสกิลอัญเชิญอีกา แล้วก็สลาย marble แล้วก็ทำลายพวกสกิลพื้นที่เอฟเฟกต์สกิลอัญเชิญ สกิลติดตั้งฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวได้นี่คือ โอ พี มากๆนะครับ ก็น่าจับตามองนะครับ สามารถเก็บเพชรได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าเซิร์ฟไทยพี่เนี่ยยังไงก็คิดว่าถูกใจพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับสำหรับสายล้มอย่าง อีโว โคร์ว นั่นเองนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ทำตามที่พี่ๆต้องการให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับการรีวิว Evo Death ก็แล้วกันนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานช่อง NS Channel เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ